สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ วันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายน จัดส่งของวันพฤหัสของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันศุกร์วันเสาร์ประมาณนี้นะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น แพ็คแบบตะกร้า ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดีไม่มีสะเทือนจ้ะเซฟต้นไม้ให้อย่างดีสุดๆ อัดความชุ่มชื่นให้เต็มที่นะคะ ปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยจ้า คลิปนี้จะเป็นไม้กระถาง ห้า นิ้ว หก นิ้วนะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่เลย ฟอร์มโตแล้วนะคะ กัดสีกัดลายมาเรียบร้อยแล้ว ลองเลือกหานะคะ เลือกชมกันได้เลย ดูแล้วลองจดชื่อตามเนาะกันลืมนะคะ สนใจต้นไหนสามารถโทรสั่งได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปดแอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรได้ แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกัน สแกน คิว อาร์ Code ไลน์มุมซ้ายล่างตรงนี้ก็ได้ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์หน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเองนะคะ สแกนปุ๊บมันเด้งไปหน้าแชทไลน์ก็กดส่งสติกเกอร์ไว้ได้เลย วันนี้ไม่ซื้อหาไม่เป็นไรจ้ะ กดทักทายกันไว้ก่อนแม่ค้าจะกดเพิ่มเพื่อนกลับไปนะ เผื่อวันหน้านะคะ คราวหน้าคราวหลังมีไม้ถูกใจ ก็สามารถทักหาแม่ค้าได้ไวขึ้น เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาตามหากันนะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาชม บังเอิญเราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่ค้าไว้ด้วยนะจ๊ะ มุมขวาล่างตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่ครั้งต่อไประบบจะได้แจ้งเตือนคลิปขึ้นมาไวขึ้นนะคะ บางทีไม่ได้กดติดตามไว้คลิปผ่านไปแล้ว สองถึงสาม วัน เพิ่งเห็นคลิปนะคะ อาจจะพลาดไม้ที่เราต้องการไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้นว่าลงคลิปปุ๊บมีการแจ้งเตือนมีอ่าไปกดกระดิ่งหน้าช่องแม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อจะได้ได้ยินเสียงการแจ้งเตือนเนาะ บางทีมันแค่เด้งเด้งคลิปนะคะ ถ้ากดติดตามไว้นะอ่าคลิปนี้จะเป็นค่าส่งนะคะ เหมาเหมาห้าสิบบาท ซี เอฟ สาม ต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ เหมือนเดิม สาม ต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรี แต่ถ้าไม่ถึงสาม ขออนุญาตคิดค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะแพ็คให้อย่างดีนะ แพ็คแบบตะกร้านะคะ คุ้มลูกค้าอยู่แล้ว พิจารณาราคาก่อนทักหาแม่ค้านะคะ แม่ค้าเปิดราคาน่ารักให้ทุกต้นอยู่แล้วนะคะ รับราคาได้ใจตรงกัน ทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่ามีไม้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ กระถางหกนิ้วค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆมีชื่อว่าซับอุดมนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลนะคะ ซับพอกพูนซับอุดมนะคะ ปลูกติดบ้านไว้นะคะ เป็นสาย dark สายดำอีกตัวหนึ่ง ใบออกทรงก็ป้อมๆแบบนี้นะ โตขึ้นกระดูกกัดสีน้ำตาลเข้มนะคะ ซับอุดมนะคะ ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาท มีอยู่สามต้นนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองค่ะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยหกสิบบาท ต้นที่สามจ้ะ ซับอุดมนะคะ มีสามต้น ต่อมาทางด้านนี้นะคะ สวยๆเลย มีจำนวนจำกัดนะ รอบนี้รู้สึกจะได้มาแค่สิบกระถางนะคะ เอามาขึ้นคลิปโชว์ห้ากระถาง เป็นรุ่นนี้ฟอร์มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มีชื่อว่านกน้อยนำโชค นะ เป็นฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระปุ้มกระปุ้มน่ารักแบบนี้เลยนะ เขาเป็นไม้ที่แตกพุ่มแตกกอเก่งนะคะ อันนี้เขาแตกออกมาจากต้นเดียวนะ และยังแทงลูกออกมาเรื่อยๆ ไป up size กระถางได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกขยายออกมาเป็นแบบว่า ฟอร์มใหญ่ เขาเรียกว่าพุ่มใหญ่มากขึ้นนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ ให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ มีอยู่แค่สิบกระถางเท่านั้น อยากให้ได้ไปนะ ชื่อดีเป็นมงคลด้วยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ไวรีบโทรหาทักก่อนได้เลย หรือถ้าบางท่านนะคะ อาจจะเห็นคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็น ก็ลองทักมาได้เผื่ออาจจะยังมีอยู่นะคะนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง เป็นกอแน่นๆทุกต้นนะคะ ทุกกระถาง เป็นกอแน่นๆทุกกระถางเลย อ่ะ กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะ ขึ้นมาสองต้นสามต้น เป็นกอเลยนะคะ กระถางที่สี่ นี่แน่นๆเลยลูกต้นเล็กต้นน้อยกำลังแทงนะคะ และกระถางที่ห้าจ้า เป็นกอแน่นๆนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ มากันเป็นรังๆแบบนี้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า ถัดมาทางด้านนี้นะคะ สีสันสวยงาม มีชื่อว่าพันดาวนะคะ พันดาวอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ กัดสีพื้นมาแล้วแบบนี้ เม็ดดาวขึ้นเต็มใบนะคะ พันดาวนะคะ ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง พันดาวมีอยู่ห้าต้นนะ เป็นไซส์ฟอร์มนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กัดสีสันสวยงามมาแล้วแบบนี้นะคะ ต้นที่สามจ้า ต้นที่สี่ สวยมากนะคะ ยิ่งเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เป็นพุ่มเบียดกันแน่นๆนะ สวยค่ะ ต้นที่ห้า เห็นไหม อยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ สวยงามนะจ๊ะ นี่ไปเลี้ยง เป็นฟอร์มกอเป็นเบียดกันแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ พันดาวจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ วันนี้มีเป็นวันศุกร์มาให้ เป็นตับวันนะคะ วันศุกร์นะคะกำลังเริ่มกัดลายแบบนี้เลย กระถางห้านิ้วนะคะ วันศุกร์ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ วันศุกร์นะมีอยู่แค่สาม สามสี่กระถางนะคะ โดยประมาณเอามาขึ้นคลิปโชว์สามกระถางนะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งจ้ะ ยิ่งโตกัดลายสวยนะคะ วันศุกร์เป็นวันประจำวันเกิดใครบ้าง ใครกำลังตามหานะคะ ตับวันตับ เอ่อเดือน ตอนนี้แม่ค้ามีวันมาให้นะคะ เดือนยังไม่มีนะคะ วันไปสะสมก่อนได้เลย หนึ่งร้อยหกสิบบาท อันนี้กระถางที่สอง และกระถางที่สามจ้า วันศุกร์นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ เจ้าฟ้ากุ้งนะคะ อันนี้มีหัวแล้วแหละนะคะ หน่อแทงมาแล้วมีหัวนะคะ ใบหนาๆ ก้านแข็งแรงนะคะ ไซส์นี้ตั้งแม่ได้เลย เจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ทางด้านนี้ต้นที่สองค่ะ ลำต้นอวบนะคะ มีหัวแล้วแน่นอนนะคะ ขึ้นลายมาแล้วแบบนี้ อันนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองมีตำหนิปลายใบนิดเดียวนะคะ และต้นที่สาม อ่า เจ้าฟ้ากุ้ง อันนี้ต้นที่สาม ก้านอวบใหญ่จ้า ลงหัวและกำลังมีหน่อแทงๆขึ้นมาเห็นไหม ต้นที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสี่ต้นนะคะ สำหรับเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ต่อมา ทางด้านนี้มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ ทศกัณฐ์นี้เริ่มกัดลายขึ้นมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์แท้แน่นอนนะคะ สวยยิ่งโตยิ่งสวย กัดลายแล้วสวยมาก เหมือนชุดโขนที่เขาใส่แสดงเรื่องทศกัณฐ์เลยนะ ออกเขียวๆ ออกชมพูนิดๆแบบนี้นะคะ สวยมาก มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ ตัวร้ายในตับรามเกียรติ์ค่ะ กระถางห้านิ้วนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว กัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ เขาจะชัดกว่านี้ได้อีกนะคะ ใบต่อไปผลัดใบใหม่มาลายก็จะชัดขึ้นชัดขึ้น สวยงามขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เลี้ยงติดบ้านไว้สะสมไว้นะคะ สวยงามมาก อยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง พี่ขุนป่วนอะไรวะฮะ ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สามนะคะ กัดลายมาแล้วทุกต้นเลยนะคะ สวยมาก ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น ฟอร์มใหญ่นะ โตแล้วนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรนะ ให้ไปที่ ศิลาเพชรให้อยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็พอลูกค้านะจะไซส์ย่อมๆหน่อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะศิลาเพชรนะคะต้นที่หนึ่ง อ่าอันนี้ต้นที่สองนะคะต้นที่สอง ยิ่งโตยิ่งสวยอีกเช่นกันนะคะเลี้ยงติดไว้เอาไปผ่าไว้เยอะๆ ศิลาเพชรนี่เขาแผลงออกมาได้หลากหลายหน้าหลากหลายสีสันอยู่นะศิลาเพชรนะคะที่สำคัญคือเหนือดวงเนี่ยก็ผ่ามาจากศิลาเพชรเป็นตัวแผลงมาจากศิลาเพชรเหมือนกันนะลองเอาไปตั้งแม่ดูนะคะผ่าทำจำนวนดูอาจจะได้ไม้แผลงๆออกมาตั้งชื่อใหม่ๆอีกได้นะคะอันนี้ต้นที่สามจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทและต้นที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะศิลาเพชรจ้ะ ต่อมานะคะทางด้านนี้เป็นพรหมพิมานฟอร์มพุ่งๆสวยๆแบบนี้เลยพรหมพิมานนะคะป้ายสวยๆแบบนี้พุ่งๆแบบนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะป้ายสวยฟอร์มพุ่ง นะคะ ต้นที่สอง สองร้อยบาทและต้นที่สามค่ะ สองร้อยบาทนะคะพรหมพิมานจ้า ซี เอฟ สามต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรีได้ทั้งโอนและเก็บปลายทางถ้าไม่ถึงสามต้นขอคิดค่าส่งเหมาๆห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะแพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะคำว่าแพ็คแบบตะกร้าคือแม่ค้ามีต้นทุนตะกร้าแล้วนะหนึ่งนะคะต้นไม้จะได้รับการดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดีเพราะตะกร้ามันก็แข็งเนาะมันก็จะประคับประคองต้นไม้ไปอย่างดีนะคะป้องกันการถูกกดทับ ต้นไม้บี้แบนนะคะอ่าต่อมานะคะทางด้านนี้เป็นองค์หญิงทอฝันสวยมากนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยองค์หญิงทอฝันนะคะกระถางนี้เอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทต้นที่หนึ่ง ด่างแบบด่างขาวขาวแท้ๆขาวจั๊วนะคะ อ่าต้นที่สองค่ะด่างสวยมากสองร้อยยี่สิบบาท ต้นที่สามนะคะต้นที่สาม และต้นที่สี่ค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะองค์หญิงทอฝันมีสี่ต้นนะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า ถัดมาทางด้านหลังตรงนี้เป็นทุ่งรัตนา ไม้เหลือง นะคะช่วงนี้ไม้เหลืองกำลังตามหากันค่อนข้างเยอะนะคะมีตัวนี้มาแบ่งให้และคิดดูว่าไม้เหลืองที่โตขนาดนี้ นะเขาใช้เวลามาแล้วกี่เดือน นะคะปกติไม้เหลืองโตช้านะคะอันนี้เขาโตแล้วนะคะโตแล้วอยู่ในกระถางหกนิ้วมีชื่อว่าทุ่งรัตนานะคะต้นนี้ให้ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะทุ่งรัตนาเป็นไม้เหลืองนะคะ มีสามต้นเนาะอันนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะ อ่า อันนี้ต้นที่สอง ต้นใหญ่นะจ๊ะ สุดแขนแม่ค้าเลย และต้นที่สามค่ะ นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ทุ่งรัตนา มีสามต้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ค่ะ อับสรสวรรค์นะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย กระถางห้านิ้วเช่นเดียวกัน ฟอร์มพุ่งๆสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมเขาพุ่งขึ้น โตขึ้นสวยนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายแดงแล้วแบบนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองค่ะ และต้นที่สามนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายแดงๆสวยๆเลย สองร้อยบาทเท่านั้นจ้า ต่อมาทางด้านนี้ตับรามเกียรติ์อีกเช่นเดียวกัน เป็นหนุมานนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ มีมาแบ่งทั้งหมดสี่กระถาง อยู่ในกระถางหกนิ้ว ลูกค้ายังไม่ต้องไป up size กระถาง แม่ค้าเพิ่ง up size ให้นะคะ เปลี่ยนดินยังใหม่ๆอยู่เลย ดินยังใหม่ๆอยู่ในนี้ได้อีก สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ ป้ายสวยๆแล้วทุกต้นนะคะ ให้ไปที่ต้นละ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ป้ายสวยมากนะคะ ฟอร์มสวยมาก ต้นที่หนึ่งค่ะ ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายสวยทุกใบ ต้นที่หนึ่ง อยู่ในกระถางหกนิ้วนะ อ่า อันนี้ต้นที่สองนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท ต้นที่สามค่ะ และต้นที่สี่นะคะ หนุมานประสานกายทำยากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ผ่ามาส่วนมากนางไม่ค่อยป้ายนะคะ อันนี้ป้ายสวยป้ายเยอะและป้ายชัดเจนด้วยนะคะ หนุมานประสานกายอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ วันนี้ตับรามเกียรติ์มีมาให้สองตัวนะคะ มีทศกัณฐ์และหนุมานประสานกายนะคะ มีอยู่แค่สี่กระถางเท่านั้น สามร้อยแปดสิบ บาท ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ หนุมานประสานกาย ใครยังไม่มีใครใฝ่ฝันว่าอยากจะมีกับเขาสักต้น รับไปได้เลยนะคะ ฟอร์มสวยๆ ป้ายสวยๆ แบบนี้หนูหาให้ได้ไม่บ่อยนะคะ นานๆเจอที ถ้าใครยังไม่มีเก็บได้เก็บค่ะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็นอสงไขย อสงไขยนะคะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ กัดหน้าแดงๆมาแล้วนะคะ อสงไขยนะ ให้ไปที่ต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง กระถางหกนิ้วนะ อสงไขยนะคะ ป้ายเขียวเข้มๆ กัดหน้าแดง กัดหน้าชมพูมาแบบนี้ สวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ อสงไขย อ่ะ อันนี้ต้นที่สอง สองร้อยห้าสิบ บาท ต้นที่สามจ้า สวยทุกต้น สวยไม่ไหว สวยละลาย ต้นที่สี่ และต้นที่ห้าค่ะ นี่ หนูสวยขนาดนี้อ่ะ พี่อดใจไหวเลย <laughs> นะคะ ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บจากอสงไขยหน้าสวยๆ หน้าเข้มนะคะ หน้าเข้มขึ้นหน้าแดงมาแล้ว ป้ายเขียว ชัดเจนนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้ เติบโตมาให้อีกสี่ต้นนะคะ น้องค่อยๆไล่กันโตขึ้นมาเรื่อยๆ สี่ต้นรุ่นนี้แล้วก็น่าจะมีรอโตอีกสักประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะคะ ก็จะหมดล็อตแล้วนะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่า เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู โตขึ้นเป็นยังไง กัดสียังไง เป็นไม้เก่านะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ พันท้ายนรสิงห์ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สะสมไว้นะคะ เลี้ยงดูไว้อย่างน้อยต้องมีติดบ้านเป็นไม้เก่ามากๆเลยนะคะ พันท้ายนรสิงห์ ยิ่งโตยิ่งสวยอะแม่ค้าชอบตอนโตเดี๋ยวขึ้นต้นตอนโตให้เขาดูเขาจะกัดสีกัดลายสวยมาก ให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รอบนี้น้องโตขึ้นมาอีกสี่กระถางแม่ค้าคัดมาแบ่งปันก่อน แล้วยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ น่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะคัดมาให้อีกประมาณสักหกต้นได้เนอะแล้วก็จะหมดรุ่นแล้วไม่มีแล้วนะคะอ่ารุ่นนี้แบ่งไปก่อนสี่ต้นสองร้อยห้าสิบบาทใครยังไม่มีใครจ้องจ้องมองมองอยู่และยังไม่ได้เป็นเจ้าของรีบยกหูโทรหาแม่ค้าได้เลย โตขึ้นสวยจริงๆแล้วหายากมากๆนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะสองร้อยห้าสิบบาทมีด้วยกันสี่ต้นค่ะ ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองค่ะ กระถางห้านิ้วนะ ต้นที่สามค่ะ และต้นที่สี่ นี่จ้า สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ เก็บได้เก็บนะคะ อยากให้เก็บจริงๆ เพราะว่า เขาจะได้ไม่สูญพันธุ์เนาะ เพราะทุกวันนี้ก็หายาก ไม่ค่อยมีคนทำจำนวนต่อนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ หยกกำมะหยี่ นะคะ หยกกำมะหยี่นะคะ มีต้นลูกแทงขึ้นมาแล้วแบบนี้เลย หยกกำมะหยี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว ให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หยกกำมะหยี่จ้ะ กระดูกดำๆนะคะ โตขึ้นพื้นใบก็จะออกเป็นสีเขียวกำมะหยี่นะ กระดูกดำสนิทแบบนี้เลย ดูสวย ขอบใบออกดำๆ ตัดขอบใบดำๆแบบนี้เห็นไหมจ๊ะ สวยมาก มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ สีสันอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่มองแล้วมีความเป็นตัวเองสูงนะคะ มีความแบบว่าโดดเด่นในตัวเองสูงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หยกกำมะหยี่ค่ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นนำโชคนะคะ นำโชคโดยในกระถางห้านิ้วเหมือนกันนะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ ออกป้ายมาแล้วนะ นี่นะจ๊ะ ป้ายแล้วแบบนี้ ให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีสองกระถาง ต้นที่หนึ่งจ้า ต้นที่สองจ้า นำโชคนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เป็นเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านนะคะ เอาไปที่ต้นละ เศรษฐีพันล้านให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ฟอร์มพุ่งๆสวยๆ กระถางห้านิ้วนะคะ ต้นที่หนึ่ง ด่างสวยๆนะคะ ชื่อดีชื่อเพราะด้วย ต้นที่สองค่ะ ต้นที่ อุ๊ย ขอโทษ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง ทางด้านนี้ต้นที่สองนะคะ อันนี้ต้นที่สอง เอ่อ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่สาม ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่สี่จ้า เศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ด่างขาวลึกๆ ด่างขาวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เศรษฐีพันล้านมีสี่ต้นจ้ะ สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็นผาซ่อนแก้ว ผาซ่อนแก้วนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย กระถางห้านิ้วเนาะ ผาซ่อนแก้วนะคะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท มีต้นเดียวนะคะ ผาซ่อนแก้วสวยๆแบบนี้เลย ใครอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รับตัวนี้ไปเลี้ยงได้เลยนะคะ ผาซ่อนแก้วจ้ะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็น หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนตับเกจิของเรานะคะ กัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ ทรงใบประมาณนี้เลย หลวงพ่อพูนนะคะ ให้ไปที่ต้นละสองร้อยบาทต้นที่หนึ่ง สองร้อยบาทต้นที่สองนะคะ และต้นที่สามจ้า สองร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อพูนมีด้วยกันทั้งหมดสามต้นค่ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติ เพชรสุวรรณโชตินะคะ อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัว เอ่อด่างน้อยนะคะ แม่ค้าเคยขายรุ่นด่างเยอะๆไปนะคะ ตอนนั้นขายไปที่สองร้อยห้าสิบบาท ก็คืออันนั้นจะด่างแบบฮาฟ นะคะ อันนี้เป็นตัวด่างน้อย แต่มีเชื้อด่างนะคะ อาจจะเปิดด่างเข้ม ด่างฮาฟใบไหนก็ได้นะคะ มีเชื้อด่าง ด่างและทุกใบ อย่างที่บอกธรรมชาติของต้นไม้แม่ค้าไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้ ว่าใบที่หนึ่งต้องฮาฟ สองต้องฮาฟ สามต้องฮาฟ ไม่ได้นะคะ แต่ให้เห็นว่าเขามีเชื้อด่างอยู่แล้ว อาจจะด่างมากด่างน้อยใบไหน อยู่ที่ธรรมชาติของเขานะคะ เพชรสุวรรณโชติอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ แม่ค้าให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต้นที่หนึ่งค่ะ ด่างแล้วทุกต้นนะคะ อันนี้ต้นที่สอง อ่ะ ต้นที่สองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ทางด้านนี้ต้นที่สามจ้า โอ้ มีต้นลูกแทงขึ้นมาด้วยนะ มีต้นที่สามค่ะ และต้นที่สี่ ต้นที่สี่นะคะ ด่างมาแล้ว ใบใหม่ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ด่างแล้วทุกต้นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เพชรสุวรรณโชติ เหมือนตอนนี้เขากำลังตามหากันเยอะเลยเพชรสุวรรณโชติ อันนี้น่าจะเป็นต้นลูกนะแทงมาอีก เหมือนตามหากันเยอะเลยนะคะ แล้วความด่างของรุ่นนี้ก็คือเขาด่างขาวชัดเจนแบบนี้นะ ด่างลึกนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ด่างมิ้นท์นะคะ ด่างขาวเข้มๆแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเขาเปิดด่างมาสวยๆใบไหนก็แม่ค้าดีใจด้วย แบ่งไปให้ราคาตามหน้าไม้นะคะ รุ่นนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า ค่ะ เรียบร้อย ครบจบแล้วคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหน ลองจดชื่อตามนะคะ แล้วก็โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ซี เอฟ สามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ จัดส่งไม้ให้วันพรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัส จัดส่งวันพฤหัสของจะถึงลูกค้าประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะคะ สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย สะดวกโอนหรือปลายทางก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สามต้นขึ้นไปส่งฟรีไม่ถึงสาม มีค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ไม้ฟอร์มใหญ่ๆโตๆแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเลี้ยงต้นเล็กๆ ให้ลุ้น <laughs> ให้เหนื่อยคือซื้อไปปุ๊บ up size กระถางแล้วก็สวยเลยนะคะ ทุกต้นสามารถไป up size กระถางได้นะ ตอนนี้อยู่ห้านิ้วหกนิ้ว อย่างเจ้าฟ้ากุ้งเนี้ยก็ไป up ขึ้นแปดขึ้นสิบได้ หรืออยากจะลงดินก็ได้ นะคะ แล้วแต่เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ต้นแข็งแรงแล้วนะจ๊ะ นี่นะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ